All right, mister, what do you think you're doing?
Sunrise, sunrise, some crazy shit been on my mind. I know that I will get over it, just give me some time. But look, I'm trying to hit the brakes, trying to flatline. Looking into your eyes, looking
ก็ขอกราบสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ
alright. To think about.
วันนี้อยู่กับผม Super One Shot นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการยิงหัวให้คมๆแบบ Super One Shot นะครับผม มีอยู่สองวิธีด้วยกันนะครับผม ถ้าพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการรับชมของ Super One Shot ด้วยนะครับ ป่ะ เดี๋ยวผมไปเอาปืนกันก่อนเลยนะครับผม ปืน เดี๋ยวผมจะเปิดการตั้งค่าดูก่อนเลยนะครับผม ปุ่มยิงของผมเนี่ย ผมใช้ประมาณเจ็ดสิบห้านะครับ ปุ่มยิงผมใช้เจ็ดสิบห้านะครับผม ปุ่มยิงของผมใช้เจ็ดสิบห้านะครับ มุมมองรอบๆผมหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็กล้อง red dot ของผมแค่สิบนะครับผม ส่วนอื่นๆผมปรับเป็นหนึ่งร้อยหมดนะครับทุกคนนะ ส่วนพวกเรื่อง ดี พี ไอ เดี๋ยวผมจะมาสอนคลิปหน้านะครับผม ก็ผมจะเอาเป็น เอส เค เอส ครับ Desert นะครับ แล้วก็ซองควงนะครับ มีสองวิธีกันเลยนะครับ สองวิธี มีสองวิธีนะครับ สองวิธี วิธีแรกนะครับ ให้เราเอาเป้าไว้เป็นตัว J นะครับ เอาเป้าไว้ใต้ตีนนะครับ เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ลากเป็นตัว J ขึ้นไปเลยนะครับ ใครลากเป็นตัว J ไม่เป็นครับ เดี๋ยวผมจะสอนนะครับทุกคนนะ เอาเป้าเป็นสีแดงนะครับ เนี่ยครับ ตัว J ดูปุ่มยิงของผมนะทุกคนนะ เนี่ย ตัว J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  นี่นะครับ เอาเป้าไว้ใต้ตีนนะครับทุกคนนะ ให้มันขึ้นสีแดงนะครับ แล้วยิงนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะติดนะครับทุกคน อันนี้แล้วแต่น้ำหนักของทุกคนด้วยนะครับ ตัว J นะครับ ต่อไปสเต็ปที่สองนะครับผม เอาเป้าไว้บนหัวนะครับ แล้วก็ลากกระตุกแรงๆเลยนะครับทุกคนนะ เนี่ยครับ กระตุกแบบนี้ครับ ดูปุ่มยิงผมนะครับ กระตุก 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 กระตุกแรงๆเลยนะครับทุกคนนะ เนี่ยครับ เอาเป้าไว้บนหัวให้มันขึ้นเป้าสีแดงๆครับ แล้วก็กระตุกนะครับผม กระตุกครับ กระตุกครับ ก็จะติดง่ายอะไรประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนะ Desert ก็ทำได้ครับเนี่ยครับ ลูกซองก็ทำได้นะครับ Desert ครับ ลูกซองครับผม แดงเถือกครับผม เป็นไงครับ ลูกซองก็แดงเถือกครับ โอ้โห ไม่ติดครับ ยิง Desert Desert ครับผม ยิง ก็จะติดง่ายอะไรประมาณนี้ นี้เลยนะครับ ถ้าทุกคนไปฝึกฝนบ่อยๆก็จะคมๆเลยนะครับ ยิงไงก็โดนนะครับผม ยิงยังไงก็โดน กระโดดโผล่นิดเดียวก็โดนนะครับ เป็นไงครับ นี้แล้วแต่น้ำหนักมือของทุกคนด้วยนะครับ ผมยิงก็ไม่ค่อยโดนแล้วนะครับ เพราะว่า ผมไม่ค่อยได้ยิงหัวเลยนะครับ ผมไป ลงไปเล่นแต่โหมดแรงนะครับผม อัดแต่ตัวเลยนะครับ ก็ไม่ค่อยได้มาทำคลิปเลยนะครับผม เกิดโดนหัวอะไรประมาณนี้นี้เลยนะครับผม
All right, mister, what do you think you're doing?
ลูกซองก็แดงเถือกแบบนี้เลยนะ
Some crazy shit been on
ไม่ติดครับ
I know that I will get over it, just give
เอาใหม่ครับ ไม่ติดก็เอาใหม่ได้นะครับผม แดงเถือก โอ้โห
the brakes, trying to flatline, looking into your eyes, look at me, I'm alright.
เกิน รีเสิร์ชครับ
Memories of us just standing outside, trying to live a life, trying to live it
ไป มาเดี๋ยวผมจะพาไปยิงในโซนเลยนะครับทุกคนนะ ไปดูกันเลยนะครับทุกคน
Never thought you would go and commit
โอ้ค้างค้างค้างครับทุกคน ค้างกระตุกครับ โอ้เกินเกินเกิน กระตุกครับกระตุก โอ้โอ้ โหทุกคน เครื่องผมกระตุกมากเลยนะครับ ตอนนี้ดึกมากแล้วนะครับทุกคนนะ ผมก็ชาร์จไปเล่นไปนะครับ เออ โอ้โดนสเต็ปจิงโจ้ เกิน ผมน่าผมว่าผมตายแน่ๆเลยทุกคนนะ โอ้โหเครื่องมากระตุกครับทุกคน เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ ตัวนี้ว่าไงไป ไปจูบปากให้ดูครับ กระโดดไปเป็นไงทุกคนนะตัวเจครับผม ตัวเจครับตัวเจไป ไปโอ้ลากไปติดไป แดงเถือกครับคุณตองแดงเถือกครับไป ไปหัวหนึ่งครับ ไปไปแล้วไปแดงเถือกอีกแล้วทุกคน โอ้โหตายครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนะ โอ้โห เออกระตุกกระตุกด้านหลังเข้าอีก ไป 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 ทำไมเขายิงผมไม่ตาย ผมเลือกแค่เนี้ย
All right, mister, what do you think you're
ไปโอเคตายแล้วทุกคนนะ เดี๋ยวผมก็จะอัดเอ้จะจบคลิปเลยนะครับเอา มาเกิดตรงนี้อีก เอาคนมาเอาจบเลยเรียบร้อยครับ ก็ขอจบคลิปเลยนะครับ ก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เลยนะครับทุกคนนะสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการรับชมของ Super One Shot ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ อย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ